สวัสดีครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่สนใจ MINI Cooper คันนี้นะก็คือมาจากเว็บเนี่ยผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าคันเนี้ย สภาพรถและข้างในรถเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับผม นี่นะครับสภาพภายนอกนะครับ ก็เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะทุกคนไฟหน้านะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะ เห็นไหมมีขอบโครเมียมด้วยนะ ตัวนี้เป็นตัวคันที่ S ครับทุกคนนี่กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมแล้วก็เป็นสีดำรังผึ้งแบบนี้เลยนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ครบครับผม ส่วนแม็กนะครับนี่ได้แม็กเดิมโรงงานครับคันนี้เดิมทั้งคันเลยนะครับผม นี่นะครับ สภาพยางและแม็กก็สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มี rack หลังคาด้วยนะทุกคนคันนี้นะครับ ผ่านการตรวจสภาพจาก Full Inspection แล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวว่ารถคันนี้จะโดนย้อมแมวมาเลยนะทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะว่าสภาพคันนี้เป็นยังไงนะครับผมพาไปดูกันเลย นี่ครับ เปิดมาภายในนะครับ ก็จะเป็นโทนดำหมดเลยนะทุกคนก็คือเนี่ยเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะ เป็น หนังกับกึ่งกำมะหยี่ครับทุกคนแบบนี้เลย สภาพเบาะยังใหม่อยู่เลยนะครับ ทุกคน นี่ สภาพคือสวยมากๆครับ นี่นะครับเป็นส่วนของพวงมาลัยทุกคนก็เป็น multifunction นะครับ เห็นปะมี cruise control ด้วยนะ ปรับเสียงลดเสียงนี่มีคำสั่งเสียงให้ด้วยนะ ไมล์นะครับคันนี้เพียงแค่70,000กว่าโลเอ้ย40,000กว่าโลเท่านั้นนะครับผม สภาพเนี่ยทุกคนใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นเปล่า มีแอร์อะไรใช้งานได้ครบปกตินะครับคันนี้เป็นเกียร์แบบ ออโต้นะทุกคนเป็น Tiptronic เลยนะ ปรับเครื่องเสียงคล้ายๆมาสด้านะทุกคนเนี่ยปรับง่ายนะ ปรับได้แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยทุกคนสภาพคือสวยมากๆนะครับ ส่วนเบาะหลังนะครับ ก็ให้มากว้างๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพเบาะก็คือยังอยู่ 99% เลยนะทุกคน ไม่มีรอยขาดครับคันนี้ แล้วก็มีที่ติดตั้งคาร์ซีทให้ด้วยนะครับผมนี่ ต่อไปก็มาดูในตัวของดีไซน์ข้างหลังกันบ้างนะครับ นี่ทุกคน MINI Cooper เห็นปะ อันนี้ก็เป็นตัว S ตามที่บอกเลยนะครับผมข้างหลังก็สวยๆแบบนี้เลยนะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ